โอ้อย่างงามเลย โอ้ โอ้โหดอกนี่ไหม งามงามเลยครับ สวัสดีครับผมกลับมาพบพ้อกับลูกจ้างอิสระอีกคือเก่าเหมือนเดิม มื้อนี้เฮามาเขาบองเฮยตำบลโป่งนกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิครับ มื้อนี้เฮามาก็ตรงกับวันที่1สิงหาคมพ.ศ. 2568ครับ เห็ดนาแลขาผุครับ ฮอยคนเหยียบ ไว้แต่เมื่อวานเนี่ย ผึ้งนกยูงครับ ดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งนกยูงครับ เห็ดผึ้งนกยูงหัวเขียวครับ แฝด เห็ดอุ้งนกครับโอ้อย่างงามเลย ดอกตูม เห็ดผึ้งนกยูงครับโอ้โหดอกน้อยซากลากอยู่ ลองตัดเอาแนวนี้เบิ่งเนาะครับเนาะนี่ดอกน้อยๆมันเนี่ยเฮาที่ลอง ปกไว้ครับเบิ่งมื้อหน้าคันเฮาได้มาเฮาสิลองมาเปิดเบิ่งว่ามันสิเป็นจังไดเนาะครับเนาะ โอ้ย นี่ดอกน้อย น้อยๆนะครับเบิ่งเห็นบ่ ปกไว้ก่อนมื้อหน้าจังมาเบิ่ง เห็ดผึ้งแดงครับ เห็ดตะไคร้ครับ เห็ดผึ้งขาลายครับ หรือว่าผึ้งเลือดแหละโอ้สองดอกของต้นนี่ เห็ดตะไคร้เขียวครับ ผึ้งนกยูงหัวเขียวครับ เบิ่งเห็ดถ้ำครับ เบิ่งอยู่ในถ้ำแล้ว โอ้ มีหยังบ่ล่ะในถ้ำ ส่องก่อน โอ้ บ่มีหยังดอก สวบกลับบ่ไหวเด้ โอ้ หัวหลุดซ้ำ ไล่เห็ดก่ออีกครับบัดนี้ เจี๊ยบบ่เปิดเบิ่งเนาะครับเนาะ นี่แหละว่าหาเห็ดบ่หมดอะ ลางเทื่อฟ้าวบ่เห็นแล้ว สองบาน สองดอก แฝดเสย อีกดอกน้อย ปกไว้ก่อนเนาะครับเนาะ มื้อหน้าคันได้มาจั่งมาเบิ่งครับ น้อยๆ ก็มี น้อย น้อยโพดเนี่ยเนาะครับเนาะ อันนี้ก็น้อยโพดจงไว้มื้ออื่นดีกว่า นะครับ บ่เหลือก็สร้างมันครับนะ ครับน้อยโพดนี่ บ่ดอกปล่อยมันไว้นี่ล่ะ ดอกน้อยๆบ่เอาครับ น้อยอีกแล้วเนี่ย อันนี้พอเอาได้อยู่นะ ขานผุครับ บ่เอาดอก เอาไว้ในนี้เอาไว้เป็นเชื้อเนาะ บ่ทันได้แจ้งอยู่สีเต็มตาแล้วครับ ได้กลับบ้านแต่เช้าจักมื้อนี่พอเนาะครับเนาะครับ เห็ดตะไคร้ครับ เห็ดนาแลขาผุครับ จีงามๆเลย ตอนนี้ก็เริ่มแจ้งแล้วล่ะครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับผม กลับมาพบพ้อกับลูกจ้างอิสระคือเก่ามื้อนี้ก็พาพี่น้องเฮาเข้ามาเลาะเบิงโคกเขาบังเลยตำบลโป่งนกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิหมายเก่าหมายเดิมแล้วครับมื้อนี้มาก็ตรงกับวันที่1สิงหาคมพ.ศ. 2568นะครับเนาะ เบิ่งผลงานหามาเมื่อเช้านะครับ ใกล้สิเต็มตาแล้วครับหัวก็แจ้งเนาะ แต่ว่านี่ก็6 โมงกว่าเกือบสิ7 โมงแล้วล่ะครับมื้อนี้อากาศเป็นครึมๆเนาะครับเนาะก็เลย เฮ็ดให้เป็นมืดๆแน่ล่ะครับเฮาเลยได้เปิดไฟเนาะครับเนาะนี่แหละครับความหมานของเฮาก็เป็นเห็ดก่อแดงใหญ่แล้วก็เป็นเห็ดผึ้งนกยูงครับเห็ดผึ้งนกยูงก็ได้มาหลายเติบดอกน้อยๆบ่แน่ได้ครับอาจจะได้เก็บเห็ดผึ้งนกยูงเพราะว่าเริ่มที่ออกแล้วซอแซแล้วครับแล้วก็ได้เห็ดนาแลใหญ่มานิดๆน้อยๆครับแต่ส่วนหลายก็ยังเป็นเห็ดก่อแดงใหญ่แล้วก็เห็ดผึ้งนกยูงเนาะครับเนาะสำหรับเช้านี้ ไปครับก็ลุ้นไปนำกันมื้อนี้ว่าเฮาสิมีความหมานมาฝากพี่น้องเฮาหลายส่ำใดสิได้หลายส่ำใดกลับบ้านสิได้ห่อเสื้อหรือสิได้ใส่ถุงยางกลับบ้านนะครับเนาะไปครับไปเวลา ไปเรื่อยๆนะครับเนาะ มาเบิ่งเห็ดชุดแรกรอบเช้าของเฮานะครับยังสลัวสลัวอยู่มื้อนี้ ค่อนข้างที่จะมืดๆอยู่ครับ ดอกบานอีกคือเก่าครับ เมื่อวานเฮาก็มาได้ครับผมนี่ ว่ามันหาคักยุ่นละ บานได้เสย ใหญ่เร็วครับเห็ดก่อ บานเสยบัดนี้ เบิ่งดอกน้อยครับ บ่เอา เอาไว้ ปลูกไว้ ปลูกไว้ นี่ครับ มื้อวานนี่เขาสิเป็นดอกอยู่จั่งซี้ เขาสิเหลียวบ่เห็นครับเนี่ย แต่เขาสิบานบัดเนี่ย ใบไม้ปกอยู่เนี่ยครับ เบิ่งเนี่ย บานเปิงเซิงเลย บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ หมอกลง ลมวีวี เห็ดผึ้งไข่ครับ สองดอกงามๆเลย เมื่อวานนี่ก็มาเด้อครับผม แต่ว่าก็บานได้คือเก่า ใหญ่เร็วอีหลีครับ เห็ดก่อเนี่ย ส่ำนี้นี่ มื้ออื่นนี่มานี่บานเปิงเซิงเลยเด้อครับเนี่ย ดอกน้อยๆนี่ปกไว้อีกครับ ปกไว้นี่ละ มื้อหน้าจั่งมาเบิ่ง เห็ดผึ้งนกยูงครับ โอ้โห ดอกนี่แหม งามๆเลยครับ มาเบิ่งผลงานการเลาะโคกของเฮาสำหรับมื้อนี้ครับ นี่แหละครับ ความหมานมื้อนี้ก็ยังเป็นเห็ดก่อแดงใหญ่คือเก่าล่ะเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็หมานเต็มตาคือเก่าล่ะครับเนี่ย แล้วเฮาก็สิกลับบ้านเนาะครับเนาะ เฮาก็อยากหาตาใหม่อยู่เด้อครับ เฮาสั่งตาใหม่อยู่ ตาใหม่บ่ทันได้มาเนาะครับเนาะ เฮาก็เอาตานี่ไปก่อนละ เต็มตา เฮาก็พอดีได้เวลากลับบ้านละครับ มื้อนี้ก็เป็นเห็ดก่อ แล้วก็มีเห็ดผึ้งนกยูงนำ แล้วก็มีเห็ดหน้าแหล่ใหญ่นำครับ นิดๆหน่อยๆเนาะ ส่วนเห็ดก่อเป็นส่วนหลายเนาะครับเนาะ เห็ดก่อก็อยากมีบานๆแน่ล่ะครับ เพราะว่าออกมาโดนแล้วเนาะ บานก็ยังงามอยู่คือเก่าล่ะครับ เอาละครับ สำหรับมื้อนี้ก็มีความหมานมาฝากพี่น้องเฮา ก็คือเป็นเห็ดก่อส่วนหลาย แล้วก็เป็นเห็ดผึ้งนกยูงเนาะครับเนาะ มีแค่สองชนิดนี่แหละครับ ที่ว่าหลายๆเนาะครับเนาะ เอาละครับ มีความหมานมาฝากพี่น้องแล้ว เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจ ขอบคุณทุกๆท่านที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดมา พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ